รวมคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่ใช้กันบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำนาม คำคุณศัพท์ หรือกริยา
French with Adi.
Droit droit เป็นคำนามเพศชายนะครับ แปลว่าคณะนิติศาสตร์ สิทธิหรือสิทธินะครับ J'ai le droit de sortir en boîte qu'une fois par mois. J'ai le droit de sortir en boîte qu'une fois par mois. ฉันมีสิทธิ์ออกไปเที่ยวผับแค่เดือนละครั้ง J'ai le droit de sortir. ฉันมีสิทธิ์ไปเที่ยว คำว่า sortir ภาษาฝรั่งเศส นอกจากคำว่าออกไป ยังหมายถึงไปเที่ยวนะครับ En boîte นั่นก็คือผับหรือว่าดิสโกเทคนะครับ Une fois par mois ก็คือหนึ่งครั้งต่อเดือน ถ้าเป็นหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ก็จะเป็น une fois par semaine คำที่สองนะครับ effet effet un effet แปลว่าผลกระทบหรือว่า effet นะครับ Le vaccin a un effet secondaire. Cela peut vous donner la nausée. Le vaccin a un effet secondaire. Cela peut vous donner la nausée. วัคซีนมีผลข้างเคียง มันอาจจะทำให้คุณคลื่นไส้อาเจียนได้ Le vaccin ก็คือวัคซีนนะครับ Effet secondaire ก็คือผลข้างเคียงนะครับ La nausée ก็คือคลื่นไส้อาเจียนนะครับ คำที่สามนะครับ sentir sentir เป็นกริยานะครับ แปลว่า ดม หรือว่ารู้สึกนะครับ J'aime te sentir près de moi. J'aime te sentir près de moi. ฉันรู้สึกดีเวลาเธออยู่ใกล้ฉัน Te sentir près de moi ก็คือความรู้สึกให้เธออยู่ใกล้ฉัน คำที่สี่ séparer séparer เป็นกริยานะครับ แปลว่าการแยก การแยกทางนะครับ Après deux ans de mariage, on se sépare. Après deux ans de mariage, on se sépare. หลังจากแต่งงานกันสองปี เราจะหย่ากันแล้ว Après deux ans ก็คือหลังจากสองปีนะครับ De mariage ก็คือการแต่งงาน On va se séparer ในบริบทนี้เป็นคู่แต่งงาน เพราะฉะนั้นคำว่า séparer จะใช้แทนคำว่าการหย่าร้างนะครับ หรือหากอยากจะใช้คำว่าหย่าร้าง เราก็สามารถใช้คำว่า divorcer ก็ได้นะครับ มันจะตรงตัวกว่า คำที่ห้านะครับ heure heure une heure เป็นคำนามเพศหญิงนะครับ แปลว่า ชั่วโมง กาลเวลา Il n'y a pas de mortel qui soit sage à toute heure. Il n'y a pas de mortel qui soit sage à toute heure. ไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ที่สามารถเป็นคนดีได้ตลอดเวลา Mortel คำนี้หมายถึงสิ่งที่มีชีวิตนะครับ ส่วนมากจะหมายถึงมนุษย์นะครับ Sage หมายถึงสงบเสงี่ยม แต่ในบริบทนี้อาจจะหมายถึงผู้ที่หยั่งรู้ ผู้ที่คุมสติอารมณ์ตัวเองได้นะครับ À toute heure ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายนะครับ Histoire Histoire une histoire เป็นคำนามเพศหญิงนะครับ แปลว่า เรื่องเล่า หรือว่าประวัติศาสตร์นะครับ Ce que tu me racontes là est une histoire à dormir debout.
Ce que tu me racontes là est une histoire à dormir debout. สิ่งที่นายเล่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก Histoire à dormir debout จะหมายถึงเรื่องที่โกหก เรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ จริงๆมันก็ตรงตัวนะครับ เหมือนเรากำลังจะกล่อมใครให้ฝัน หรือว่าหลับทั้งยืนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันในตอนถัดไปนะครับ Au revoir. อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.